ดี ไม่ใช่ส่งแบบว่าแบบร้านอาหารจีนฮ่องกง อ่านะหายใจเข้ายกตัวขึ้นครับ ทีนี้นะครับ ขาหลังนะครับไม่งอ สำคัญที่สุดคือนี่ขึ้นขึ้นอ่านี่ขึ้นขาหลังขึ้น ยิ่งเราต้องลดมากเท่าไหร่ขาหลังยิ่งต้องสวนกลับขึ้นไปมากเท่านั้นนะงอเข่าครับอ่า อ่า อ่าอ่าไม่เป็นไรครับอ่าหายใจออกมือวางกับพื้นครับ
โทรศัพท์เข้า
ก้าวเท้าหน้าไปด้านหลังครับเพราะฉะนั้นเรายกหัวเข่าขึ้นก่อนยกหัวเข่าขึ้นก่อนยกหัวเข่าขึ้นอ่าจากนั้นยกเท้าขึ้นออกจากพื้น
ต้องบำรุงไข่
อ่า อยากกิ้งลูกบอล อ่า อ่ามือวางบนลูกบอลครับทุกทีอ่า อ่า อ่า เป็น เป็นดาวเป็น sun salutation ที่ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาใช่ไหม นะชาตุรังกาครับอ่ะดูข้อมือก่อนนะถ้านะข้อมือเห็นไหมตรงนี้องศาเป็นยังไง อ่ะลองปรับองศานิดนึงโดยการยืดอ่า อ่านะลองดูอย่างนี้สิครับ คืออย่างนี้ให้ได้อ่า อ่านั่นแหละอ่านั่นแหละนะนั่นแหละเออม้วนขึ้นมาอ่านั่นแหละครับดีครับหายใจออกชาตุรังกา อ๋อมีเชชินดาวอ่า หายใจเข้านะครับค่อยๆนะครับเลื้อยตัวขึ้นมา ขณะที่เลื้อยตัวขึ้นมาเนี่ยนะอ่านั่นแหละฮะแล้วใช้ข้อศอกบีบแล้วก็ผลักมือยกอกขึ้นอ่า คอไม่ล็อกนะ Don't open space here shoulder move back อ่า หายใจออกนะชาตุรังกาเฮ้ย down dog ครับโทษที อ่านะ อ่า อันนี้นะครูคนอื่นท่านสอนมันยังไงไม่ทราบนะครับอ่า ตรงสันหลังแนวสันหลังนะครับอ่ะในงอเข่าที่ครับงอเข่าอ่ะนะขณะที่งอเข่าเนี่ยเหยียบตูดไปด้านหลัง